สวัสดีค่ะปูไปรยานะคะ วันนี้ปูมีเคล็ดลับของปูมาแชร์กับทุกคนค่ะ ปูเป็นคนที่ใช้ชีวิตหนักมากค่ะทำงานก็หนัก เข้าฟิตเนสก็เต็มที่แต่งหน้าทุกวันนอนก็นอนดึกค่ะ และปูเป็นคนที่กว่าจะเลือกทานอาหารเสริมทีต้องคิดเยอะๆค่ะ แต่สิ่งที่ปูพบว่าดีที่สุดคือไฟโตเอสซีค่ะไฟโตเอสซีค่ะไฟโตเอสซีค่ะ อาหารเสริมสกัดจากสเต็มเซลล์ผลไม้ค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ มันดียังไงเหรอคะ นอกจากจะทำให้รู้สึกสดชื่นในทุกๆวัน นอนสบายขึ้น ผิวดูเปล่งปลั่ง ช่วย anti aging ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ห่วงว่าจะแก่ก่อนวัยมีริ้วรอยต้องทานค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญสำคัญที่สุดเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่พกพาไปได้ทุกที่เลยค่ะ แล้วราคาก็น่ารักด้วยนะคะ ไม่ต้องไปฉีดสเต็มเซลล์ปลอดภัยมีอย.ค่ะ วิธีรับประทานง่ายๆนะคะ แค่ตัดซองออกและเทไว้ใต้ลิ้น รสชาติอร่อยมากค่ะ แล้วก็ซึมซับง่ายมาก ซื้อได้ที่คัดสรรอินโนเทคหรือไม่ก็ 02-022-6000 นะคะ ลองดูค่ะ วันไหนที่ปูทำงานเหนื่อยๆปูอัดเลยค่ะ2ซองรับประกันว่าใครทานแล้วสวยแน่ค่ะ